สวัสดีค่ะ วันนี้แสงอรุณก็จะมาลงแนวทางรัฐบาลไทยให้นะคะ มาลงแนวทางรัฐบาลไทยให้จ้า สูตรนี้สูตรใหม่นะคะ มาครบสามตัวบนสูตรใหม่ ลองติดตามดูนะสูตรนี้ที่ผ่านมาสามงวดสี่งวดก็เข้าหมดเนาะ แต่ไม่รู้งวดที่เราจะใช้นี่มันจะ เข้าให้อีกไหม ก็ มารอลุ้นกันเนาะ นี่คือมาครบสามตัวบน ทั้งหมดจะได้สิบสี่หางนะทุกคน ทั้งหมดจะได้สิบสี่หาง งวดที่ออกสี่แปดหนึ่ง สูตรนี้คือนี่เนี่ยมันมีหกตัว หกตัวนี้จะมาครบบน หกตัวนี้จะมาครบบน สูตรนี้ได้ห้าหนึ่งสาม สี่แปดสาม ถ้าจับคู่ก็จับ หมดทุกตัวก็จะได้สิบสี่หางเนาะ ห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งแปด ห้าสามสี่ ห้าสามแปด ห้าสามสาม ห้าสี่แปด ห้าสี่สาม หนึ่งสี่สาม หนึ่งสามแปด หนึ่งสามสาม สามสี่แปด สามสี่สาม หนึ่งสี่แปด ก็จะได้สิบสี่หาง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ก็เข้าตรงนี้ หนึ่งสี่แปด แต่มันเข้าโต๊ดนะ มันไม่เข้าตรง งวดนี้มาต่อมาก็ ห้าเก้าแปดเนาะเลขออก สูตรก็สองแปดสี่ ห้าเก้าสี่ สองสี่หกแปดสิบสิบสอง สิบสาม สิบสี่คู่ แต่ละสูตรก็จะมีสิบสี่คู่เนาะ สิบสี่หาง งวดนี้ก็ห้าเก้าแปด แต่มันจะเข้าโต๊ดนะ สูตรนี่มันจะเข้าโต๊ด มันไม่เข้าตรงเนาะ นี่ จะได้แปดห้าเก้าก็เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้ เข้านี่ เข้านี่ เข้าตรงนี้แหละทุกคน อ่า มางวดนี้ งวดที่ออกหนึ่งหนึ่งหก งวดที่ออกหนึ่งหนึ่งหก สูตรก็ได้สี่หนึ่งสาม สองหกหนึ่ง จับคู่ก็เข้าตรงนี้เนาะ เนี่ย หนึ่งหกหนึ่ง แต่ไม่เข้าตรง มันจะเข้าโต๊ด อันนี้เป็นสูตรใหม่เด้อค่ะ มันจะเข้ามาได้สามสี่งวดเองนะทุกคน อันนี้คือสูตรใหม่เนาะ อ่างวดต่อมา งวดนี้ก็สูตรก็ ศูนย์เก้าหก เจ็ดหกหนึ่ง ทีนี้งวดที่ออกหกเก้าศูนย์เนี่ย หกเก้าศูนย์ ก็ได้สิบสี่หางเหมือนเดิมเนี่ยศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าหกเจ็ด เก้าหกหก เก้าหกหนึ่ง ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกหก ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหก หกหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดหกหนึ่ง ทั้งหมดก็สิบสี่หาง ก็ได้ นี่ เข้าตัวแรกเลยเนี่ยครูโต๊ด หวยออกหกเก้าศูนย์อันนี้เป็นศูนย์เก้าหกเนาะ ออกตัวกลับ อันนี้ได้หาม ออกเบิ้ลหน้าหนึ่งหกหนึ่ง นี่มาออกหนึ่งหนึ่งหก นี่เราได้หนึ่งหกหนึ่ง ออกหนึ่งหนึ่งหก สูตรนี้เราได้แปดห้าเก้าหวยออกห้าเก้าแปด จะจะสลับกันเนาะ วันนี้ก็หนึ่งสี่แปด หวยออกสี่แปดหนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้มันจะเข้าโต๊ดนะมันไม่เข้าตรงนะ ถ้าหมู่เพื่อนมักก็ ให้ไปพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ นี่ก็เหมือนกันหก หกเก้าศูนย์นี้ศูนย์เก้าหก จะกลับตัวกันแบบนี้ อ่ามางวดนี้งวดนี้ก็ได้มาแล้วนะทุกคนลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ สูตรก็แปดเก้าห้าหกศูนย์ห้า เลขที่ได้ก็คือแปดเก้าห้าแปดเก้าหกแปดเก้าศูนย์ แปดห้าหกแปดห้าศูนย์แปดห้าห้า แปดหกศูนย์แปดหกห้าเก้าห้าหกเก้าห้าศูนย์เก้าห้าห้าเก้าหกศูนย์ ห้าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้า ทั้งหมดก็สิบสี่หาง สิบสี่หางนี่บ่แม่นว่าสิให้เอาหมดเนาะ ให้เอาไปเปรียบเทียบเบิ่ง แต่ละสูตรแต่ละ ช่องแต่ละอาจารย์เพิ่นลงมาเนาะว่ามีหางใดที่ตรงกันเนาะก็ให้จับเอาหางนั่นเพราะว่าแสงอรุณลงให้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะก็บ่รู้ว่าเลขมันสิออกตัวใด ก็เลยจับให้ตามสูตรนี่จ้ะเลขหก หกโตมาครบบนแต่เข้าโต๊ดบ่เข้าตรง จะได้ทั้งหมดสิบสี่หางให้เอาไปเลือกเอาบ่แม่นว่าสิให้เอาหมดทุกหางเด้อค่ะ มักชอบหางใดก็ให้เลือกเอา แต่แสงอรุณก็บ่รู้เนาะว่าเลขมันสิเข้าหรือว่ามันสิหลุด เพราะว่างวดนี้เป็นงวดแรกที่แสงอรุณลงให้เบิ่ง ก็ให้เบิ่งไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะ แต่ว่าถ้า ถ้างวดนี้เข้า เดี๋ยวงวดหน้าแสงอรุณสิมาบอกสูตรว่าสูตรเฮ็ดแบบใดถึงมาได้เลขแบบนี้เนาะ ตามนี้เด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะสูตร สูตรมันก็สิได้ หกโตแบบนี้ล่ะ แต่ละแต่ละงวดก็จะได้หกโตก็จะมาจับใส่สามโตจะเข้าโต๊ดเนาะ หนึ่งสองสามสี่ สี่งวด สี่งวดผ่านมานี่ก็เข้าโต๊ดหมดทุกงวดเด้อค่ะพี่น้อง งวดแรกนี่ได้ หนึ่งสี่แปดหวยออกสี่แปดหนึ่งเข้าโต๊ด งวดต่อมากะแปดห้าเก้าหวยออกห้าเก้าแปด งวดต่อมา ได้หนึ่งหกหนึ่งหวยออกหนึ่งหนึ่งหก มันสิเข้าโต๊ดทุกงวดเลย ถ้ามันเข้าเนาะ งวดที่ผ่านมานี่ก็ได้ศูนย์เก้าหกเลขออกหกเก้าศูนย์ นี่แหละจ้ะ ให้ทุกคนเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ก็ได้แบบนี้แหละจ้ะทุกคน แต่ว่ามารอผลเนาะ งวดวันที่ หนึ่ง เดือนหก หกเจ็ด มารอลุ้นกันเด้อค่ะ งวดเนี่ย ว่าสิเข้าหรือว่าสิหลุดเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัว แสงอรุณลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะนำตัวเลขไปลงทุนก็ให้คิดพิจารณาให้ดีเด้อค่ะ การลงทุนกับตัวเลขความเสี่ยงมันสูงเนาะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวถ้ามันเข้าเนาะงวดนี้แสงอรุณก็ลอง ลองลงให้เบิ่งเป็นแนวทาง ถ้าว่างวดนี้เข้าเดี๋ยวงวดหน้าแสงอรุณสิมาบอกเนาะ สิมาบอกสูตรว่าได้มาแบบใดเฮ็ดแบบใดถึงได้มาแบบนี้เนาะ เข้าใจตรงกันเนาะค่ะเนาะ อ่า ถ้ามักก็จัดขัดก็ให้เลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ อย่าว่ากันเด้อถูกผิดก็ได้ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแค่แนวทางค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ